มาครับเรามาต่อ EP 2 นะครับ EP 2 การแนวทางการเขียน torque นะครับ ทอร์คคันเร่งนะครับ หรือว่า ทอร์คIQ นะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่ตัวยูโร2นะครับ ตัวยูโร2เราต้องอย่างแรกเลยเราต้องถามลูกค้านะครับ ลูกค้าชอบคันเร่งไวไหมนะครับ ถ้าลูกค้าชอบคันเร่งไวนะครับ เรามาเพิ่มช่วงนี้นะครับ ช่วงต้นเยอะๆนะครับ แต่ถ้าเราเพิ่มเยอะเกินไปนะครับ ช่วงท้ายมันก็จะไม่เดินนะครับ เราต้องระวังนะครับ ระวัง แล้วแต่ความชอบนะครับ แล้วแต่ความชอบของลูกค้านะครับ เราลองเขียน ถ้า เราลองเขียนไปดูนะครับ หรือว่าเราจะถามลูกค้าก่อนก็ได้นะครับ ว่าลูกค้าชอบแบบไหน นะครับ ผมก็ฝึกเวลาผมฝึกผมว่าฝึกเกียร์อย่างเงี้ยครับ ฝึกเกียร์ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว เกียร์ไปเรื่อยๆ ตรงไหนไม่เนียนนะครับ เราก็เกียร์ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็เนียนเองนะครับ บวกลบบวกลบหมุนไปหมุนมาเนี่ยครับ ปกติผมชอบทำท้ายเดินๆนะครับ ท้ายเดินๆผมจะเขียนช่วงต้นน้อยๆนะครับ เขียนช่วงปลายเยอะๆ เนี่ยครับ เนี่ยครับตัวยูโร2นะครับยูโร2มันก็จะ บังคับให้เราถูกบังคับให้เราเขียน แบบช่วงต้นจัดๆอยู่นะครับ เดี๋ยวคอยดูตัวพวกยูโร3นะครับ ว่าผมจะเขียนยังไงนะครับ เนี่ยครับ ถ้ายังไม่ไวนะครับ เรามาเติมได้นะครับ นี่นะครับ ปกติผมก็จะเขียนประมาณนี้ ไม่เขียนไวมากนะครับช่วงต้น เรามองดูครับ ตรงไหนมันเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ เราเก็บให้เนียน นี่นะครับ นี่นะครับยูโร2ผมก็จะเขียนประมาณนี้ ยูโร2นะครับยูโร2แนวทางนะครับแนวทาง มันเขียนได้หลายวิธีนะครับถ้าท่านใดอยากได้แบบดึงลึกๆนะครับ นี่แบบนี้ นี่นะครับเขียนแบบนี้ก็ดึงลึกเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้นมันจะช้าไปหน่อยนะครับเก็บช่วงต้นขึ้นนิดนึง เพื่อให้ต้นมันไวนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแนวรถเดิมเนี่ยมันจะอืดนะครับคันเร่งมันจะอืดพอเติมเข้าไปนะครับมันจะรู้สึกดีนะครับ ต่อไปเราไปต่อกันที่ยูโร3เลยนะครับ ครับเรามาต่อกันที่ยูโร3นะครับยูโร3ขอยกตัวอย่างนะครับ พอยูโร3เนี่ย เราจะ กราฟนะครับกราฟไอ ทอร์ค IQ เนี่ยมันจะแตกต่าง กัน ไปจากยูโร2นะครับ16 บิต 255 ไฮโลนะครับ ไปที่ 2D นะครับ ตั้งแต่ยูโร3เป็นต้นไปนะครับจะมีมากกว่า1ตารางนะครับ จะมีมากกว่า1ตารางยูโร3จะ3ตารางนะครับ ยูโร4 3ตาราง 1.9 นี่จะมีตัวปี 19 ขึ้นไปนะครับมันจะเป็น 5 ตาราง นี่นะครับเลื่อนมาที่กลุ่มแมปนะครับอยู่ด้านหน้านะครับ1ตัว นี่นะครับอยู่ด้านหน้าเหมือนยูโร2นะครับ1ตัว คลิก ดับเบิลคลิกในตารางนะครับเปลี่ยน EPROM 0.007813 นะครับ เราใส่ตั้งแต่แถวที่14นะครับใส่100นะครับ นี่นะครับตั้งแต่ยูโร3เนี่ยเราจะสังเกตได้นะครับว่า มันจะเขียนง่ายขึ้นนะครับ แล้วตัวยูโร3นะครับคันเร่งจะค่อนข้างจะไวกว่าตัว ยูโร2นะครับ นี่นะครับมันทำให้เราเขียนง่ายขึ้นนะครับ นี่นะครับ1 2 3 4นะครับ ถ้าท่านใดชอบดึงหนักๆนะครับเขียนแค่100ตั้งแต่แถวที่14ถึงแถวสุดท้ายพอนะครับ ถ้าต้นมันช้านะครับเรามาเติมนะครับ5ถึง9นะครับอันนี้ผมขอเติมแค่5พอ นี่นะครับนี่ปกติก็จะจูนแค่นี้แหละครับ บางท่านจูนเยอะนะครับลองเทียบดูครับจูนเยอะกับจูนน้อย ผมเคยไปจูนเยอะแล้วต้นไวจริงครับแต่ว่าปลายมันหายนะครับ ผมก็ เหมือนกลับมาจูนกลับมาใช้จูนแบบนี้นะครับแบบเบสิกรู้สึกว่ารถมันจะเดินดีกว่าครับ นี่นะครับผมจะจูนประมาณนี้ นี่นะครับยูโร3คันเร่งจูนแค่นี้ ท้ายมันจะเดินนะครับ ทอร์ค IQ นะครับ ทอร์คคันเร่งเนี่ยยูโร3จะมีอยู่3ตัว นะครับ นี่เราเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับเลื่อนไปเรื่อยๆ เลื่อนไป เลยตารางยกขีดนี่นะครับมันจะอยู่ติดกันนะครับ2อันนะครับผม อยู่ติดกัน2อัน กดครอบนะครับดับเบิลคลิกในตาราง 0.007813 ถ้าเป็นเทอร์โบธรรมดานะครับเราก๊อปมาใส่ได้เลยถ้าเป็น VGS นะครับเราเขียนใหม่ดีกว่านะครับ อันนี้ผมขอก๊อปมาใส่ได้เลย ก๊อป ก็วาง นะครับ นี่นะครับ ยูโร3เนี่ยนะครับยูโร3ผมเขียนอย่างนี้ โอเคต่อไปยูโร4ครับ ไปยูโร4กันเลย ยูโร4ก็จะอยู่ตำแหน่งเดียวกับยูโร3นะครับจะมีข้างหน้า1แล้วก็ตรงกลางๆนะครับ2ตัวนะครับแมป ตัว IQ คันเร่งนะครับนี่นะครับคลิกปุ๊บ กด K ดับเบิลคลิกในตาราง 0.007813 นะครับ ใส่ตั้งแต่แถวที่ 14 นะครับใส่100ใส่100แล้วก็เลือกนะครับเลือกตรงที่เป็นเนินนะครับ1 2 3 4โอเคเว้นไว้4ขีด นี่นะครับแล้วก็มาปรับแต่ง ให้มัน เนียนนะครับ ช่วงนี้ นี่นะครับจูนแค่นี้พอ ไม่ต้องจูนเยอะนะครับ โอเค ยูโร4จะมีอยู่ทั้งหมด3อันนะครับเลื่อนไปตามผมได้นะครับ นี่นะครับมันจะอยู่ติดกันนี่นะครับ นี่กดครอบ ดับเบิลคลิกในตารางนะครับ 0.007813 นะครับ 0.007813 นี่นะครับ ใส่100อันนี้ผมจะไม่ก๊อปนะครับ จริงๆมันก๊อปได้นะครับ แต่ว่าผมจะทวนให้ดูนะครับ จะได้จำได้นะครับ เลือกตรงที่ เป็นเนินนะครับ1 2 3 4นะครับ ไม่เอาอันนี้ เรื่องเนินติดมานิดเดียวไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียส1 2 3 4นะครับ คลิกขวา นะครับ ปรับแต่งตรงนี้นิดนึง นี่นะครับ ปรับบาง กบบางได้นะครับ ถ้าเป็น TDI โอเค ต่อไปนะครับ 1.9 ไปที่ 1.9 กันเลย 1.9 Blue Power นะครับ เขียนแพทเทิร์นเดียวกันนะครับ ผมจะเขียนประมาณนี้ แต่ถ้าลูกค้าชอบคันเร่งไวนะครับ ใส่ไปได้นะครับ ใส่ช่วงต้นๆเยอะๆนะครับ ประเด็นท้ายมันจะไม่ค่อยเดินนะครับ ท้ายจะเดินช้ากว่า 1.9 นะครับ 16 บิต 255 ไฮโลนะครับ อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ อยู่ตรงอันแรก อยู่ตำแหน่งเดิม 0.007813 นะครับ ใส่ 100 นะครับ 1.9 รู้สึกว่าทรงมันจะเปลี่ยนไปนะครับ ตรงไหน 100 แล้วเราก็ F11 เป็นแนวทางนะครับ 1 2 3 4 คลิกขวา ชั้น 5 โอเค จริงๆเราจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ ไปตรงกลางนะครับ ตรงกลาง นี่นะครับ 0.007813 100 ลองเทียบกันดูนะครับ ว่าจูนเยอะกับจูนแบบนี้นะครับ ไหนแรงกันนะครับ นี่ครับท้ายจะดึง หนักๆเลยครับ นี่นะครับ จูนประมาณนี้100ตั้งแต่แถวที่14นะครับ ถ้าจูนแบบนี้นะครับ พวก 1.9 นะครับ โอกาสบูสวิงนะครับ จะน้อยกว่า ที่ว่าเราจูนคันเร่งเยอะๆนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ ตรงนี้นะครับเราสามารถเสริมนิดนึงนะครับ เราสามารถเก็บขึ้นได้นะครับเนี่ย ถ้าเราอยากให้มันเนียนนะครับ นี่ครับ ถ้าอยากให้เนียนนะครับ เก็บขึ้นประมาณนี้นะครับ ผมเสริมให้เต็มที่เลยนะครับ ท้ายสุด 1.9 นี่นะครับ เราเก็บอย่างนี้ได้ต่อนะครับ 46 32 22 7 4 0 ถ้ามาเก็บ 3D ต่ออีกรอบนึง